แล้วตอนนี้เจ้านี่ดูเหมือนอะไร
ดาฮเยไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ดาไฮเยอันนี้
อันนี้คนเหรอคะ
นั่นใครอะมองไม่ออกเลยค่ะ
เดอะสครีมเหรอ
กงทาซองนี่นะ
เดี๋ยวก่อนเธอจำได้ยังไงนะโอ้ย ฉันทำงานกับเขามานานยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่สิพี่จะดูไม่ออกได้ไงดูนะ เส้นผมสีเกาลัด ดวงตาที่เหมือนหลุมดำสันจมูกโด่งกับริมฝีปากหน้าจูบ มองจากเครื่องบินยังรู้เลยว่าเป็นรุ่นพี่แทซอง โอ้ย ว่าแต่ใครเป็นคนถ่ายรูปนี้เนี่ย เฮ้ยฉันสร้างปัญหาให้รุ่นพี่แทซองเหรอ
ข่าวแพร่ไปทั่วโซเชียลมีเดียแล้วค่ะ เห็นรูปแล้วเหมือนอยู่กันสองคนด้วย คนคอมเมนต์ถามว่าคบกันไหมแบบนี้ มีข่าวหรือว่าเดทกันแน่
ไม่สิเขาไปกินแนงมายอนกับทีมงานข่าวลือเดทที่ไหนเริ่มจากชามแนงมายอนใบเบอร์เริ่มวะไม่ใช่ส้อมกับมีดด้วยนะชามสแตนเลสซะด้วย
ไม่เหมือนใครดีนะคะ
ยังขำออกอีกเหรอ
เดี๋ยวไปเอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านมาให้ค่ะ
โถ่เว้ยทำไมต้องออกข่าวก่อนฉายตอนแรก เรื่องเลวร้ายที่สุดของละครรอมคอมก็ตอนพระนางคบกันจริงนี่แหละคู่นี้ต่อให้เป็นเรื่องจริง ต้องปฏิเสธให้ถึงที่สุด
ค่ะ
โถ่เว้ย
โหยรูปนี้ขนาดฉันยังดูไม่ออกเลยอ่ะแค่นี้ก็เป็นข่าวเด็ดได้เหรอ
ครับ โอฮันบยอน
ฮะ
ฮะ อ๋อครับขอโทษครับ
ฮัลโหลครับ
คบกับดาฮเยเหรอ
อยากรู้ไปทำไม
ทำไมล่ะ เห็นรูปแล้วใช่ไหมรู้สินะว่าจะเป็นข่าว
อ๋อ
ต่อให้เป็นเรื่องจริงเราก็จะปฏิเสธ แต่ยังไงฉันก็ต้องการข้อเท็จจริงก่อน
ไม่ได้คบ
งั้นเหรอเขายังชั่ว
ค่อยยังชั่วเหรอ
ไม่ต้องโกหกเพื่อแก้ตัวก็ง่ายกว่าไง โอเคแค่นี้แหละ
นี่โอฮันบยอน
อะไร ฉันยุ่งอยู่ ต้องตามเก็บเรื่องของคนอื่นอีก
เธอ ทำไมเธอพูดแต่เรื่องงานเนี่ย
อะไรอ่ะ คนทำงานอยู่จะให้ร้องไห้หรือไงกัน
หัวหน้าคะได้คลิปวงจรปิดมาแล้วค่ะ
อ๋อโอเค แค่นี้นะ
เฮ้ย วางสายใส่วะ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ